อัน ที่
มิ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 เอากรัมใส่ในกระเป๋าหนูไหม
ใส่ค่ะ
โอเค
อันนี้ก็คือ ที่เห็นจังสี่เพิ่นโรยเกลือค่ะ แล้วมีรถ
อยากอยู่ตรงนี้
มีรถมาเก็บ มาปัดหิมะออกแล้วก็โรยเกลือค่ะ
อันนั้นที่จักรยานไม่ใช่
อืมอันนี้เป็นทางจักรยาน
ที่นี่นะ
เขาทำความสะอาดให้จักรยานปั่นได้เห็นไหม แต่ในซอยเราต้องเดินออกมา เดี๋ยวขากางเกงเปียกเร็วๆเร็วๆเออรู้แล้ว
มิต้องเดินตรงนี้ มิต้องเดินตรงนี้
เพราะว่าที่นี่จักรยานจะวิ่งได้ ไป พอดีพอดีเร็วๆ ไป ข้าม ข้าม นี่ หนาวค่ะ ลบหกองศา ถ้าหิมะตกกับบ่ถือว่าความรู้สึกกับบ่หนาวปานใดลบหกองศา แต่ถ้า เป็นหิมะเปียกๆนะโอ้ยโคตรหนาวเลย มีหมวกมีผ้าพันคอมีเสื้อ มีถุงมือ หนาวจ้ะ เบิ่ง นี่จากหลังบ้าน หลังบ้านของเขาเจ้า หิมะเต็มสวยบ่พี่น้อง ดูสิไปไหน มาเดินตรงนี้ เหยียบ
เท้าหมานั่นเหรอ
เท้าหมา เร็วเร็วเร็ว แปดโมงแล้วหนูต้องไปโรงเรียนแล้วเร็วเร็ว
ทำไมไม่มีต้องมาตกอยู่ตรงนี้ด้วย
เอา อันนี้ก็ห่วงเล่นอยู่ แต่ละมื้อแต่ละเว็นค่ะพี่น้องค่ะ บรรยากาศยามเช้าๆจ้ะ ไปโรงเรียนก็ลืมทุกอย่างค่ะพี่น้องบางมื้อก็ลืมขวดน้ำบางมื้อก็ลืมถุงมือ บางมื้อก็ลืมกล่องอาหารค่ะพี่น้องโอ้ลืมทุกอย่าง บรรยากาศเศร้าๆจ้ะ ส่งอลิสาแล้วก็กลับมาจ้ะพี่น้องก็มาเมียนเฮียนต่อ <laughs> เข้าสเต็ปเดิมของแม่บ้าน เดี๋ยวสิให้เพื่อนๆเบิ่งอันนี้เด้อ สวยบ่คะ อันนี้คือหิมะที่เขาร่วงลงเลยนี่ สวยบ่ บรรยากาศที่สุดยอดอันนี้ห้อยหมา ไม่ห้อยแมว เดินกลับบ้านก่อน รองเท้าบ่เหมาะกับการเดินนะพี่ แต่ว่ามันบ่ได้หนาวนะคะ รองเท้าอันนี้ดีแรงบ่หนาว แต่กันน้ำมื้อนี้คาดว่าสิมีแดดส่องค่ะพี่น้อง ถ้าแดดส่องมาหน้าหิมะละลาย แล้วก็มาหนาวล็อกจั่งซี้ ก็สิเฮ็ดให้ถนนลื่นมากมากเลยค่ะ โอเคนะคะพี่น้อง จั่งพ้อกันใหม่เด้อจ้า รักษาสุขภาพกันซุคนเด้อจ้าพี่น้องค่ะ ตัวยังไม่เอาขยะมาทิ้งค่ะ เป็นถังสี โอ้ ขยะทั่วไป อันนี้ถังสีเขียว พี่น้อง มีแต่เศษอาหารครับ อันนี้ก็ตาย เด็กน้อยไปโรงเรียน แปดโมงเด็กน้อยใหญ่เริ่มไปโรงเรียน กับทางกินกินน้ำแข็งใสเบิ่งนะคือสิแซ่บ อื้อล่ะ ข้อนี่ ข้อเอียง เบิ่งต้นไม้แมวเหมียวอันนี้ที่ไอ้ที่เก็บน้ำข้างล่าง กะหล่ำดาว กะหล่ำดาว กับไอ้ผักเคียว ไปพี่น้อง เข้าบ้านกัน หนาว